พากันไปตกปลาดีกว่ามันสนุกกว่านะ
เออตกปลา
ออกกำลังกายไปในตัวด้วยเช่นเดียวกับกล้าลองกล้าลุยวันนี้ครับหลังจากได้เหยื่อตกปลาปลอมไปแล้วครับไปตกปลาแบบจิ๊กกิ้งเนี่ยเหนื่อยจริงๆอ่ะติดตามในกล้าลองกล้าลุยเลยครับ
เชิญค่ะ
สนับสนุนโดย Hilux Revo จี อาร์ Sport ใหม่ Raise Your Ultimate Ambition ใช้งานรถคันโปรดรถคู่ใจคันนี้มาตลอดทั้งปีก้าวผ่านมาจนถึงตอนนี้ไม่น่าเชื่อนะครับรถก็ยังคงสภาพดี ไม่ใช่แค่รูปลักษณ์ภายนอกที่ยังคงสวยสมบูรณ์แต่ยังแน่นด้วยสมรรถนะที่ดีเยี่ยมถ้าไม่เชื่อลุยไปพิสูจน์พร้อมกับผมและทีมงานกล้าลองกล้าลุยเลยครับ นี่แหละครับ Toyota Hilux Revo คันนี้ นอกจากเครื่องยนต์ จี ดี Super Power ใหม่ พร้อมเครื่องยนต์ จี ดี Generation ทู ให้กำลังสูงสุด สองร้อยสี่ แรงม้า เครื่องแรงเร่งแซงมั่นใจ ที่มาพร้อมกับช่วงล่างใหม่ Super Flex Suspension โช้คอัพปรับจูนใหม่ และแหนบกันสะเทือน เพิ่มความนุ่มนวลในการขับขี่แล้ว แถมยังมี บี เอส เอ็ม Blind Spot Monitor ระบบช่วยเตือนมุมอับสายตา ช่วยลดอุบัติเหตุ จากการเปลี่ยนเลนจราจรให้ผมและทีมงาน รู้สึกปลอดภัยในทุกเส้นทางครับ นอกจากที่ผมบอกไปนะครับ รถคันนี้ยังนั่งสบายด้วยระบบปรับอากาศแบบ Dual Zone ปรับอุณหภูมิอิสระซ้ายขวา พร้อมลุยงานได้ยาวๆเลยครับ เหยื่อตกปลาปลอมหรือเหยื่อจิ๊กจากลัวแฟคทอรี่ของพี่อ้น ที่ผมเองพาไปเกาะติด ดูขั้นตอนการทำอย่างละเอียดไปแล้วทำให้หลายคนได้รู้เลยนะครับ ว่ากว่าจะมาเป็นเหยื่อปลอมให้เราไว้ใช้ตกปลา ใช้เวลาและความพิถีพิถันอย่างมาก วันนี้ได้เหยื่อตกปลาปลอมไปแล้ว ส่วนบรรยากาศสวยๆที่ทะเลก็พร้อมแล้วเช่นกัน จะรออะไรล่ะ ไปลุยกันต่อเลยครับ เช้าตรู่ของอีกวันกล้าลองกล้าลุยพร้อมกับทีมงาน เราลงเรือสปีดโบ๊ทซูเปอร์เซนย่าจิกกิ้งของพี่เอ็กซ์ธีรัตน์โพพานิชมุ่งหน้าไปยังจุดตกปลา ซึ่งเป้าหมายของเราในวันนี้คือการนำเหยื่อจิ๊กหรือเหยื่อตกปลาปลอมมาทดลองใช้งานว่าจะได้ผลดีหรือไม่นะครับ จากฝั่งเรานั่งเรือกันมาไม่นาน เมื่อไต่เรือแจ้งว่ามาถึงจุดที่อาจจะมีปลา หรือเรียกกันง่ายๆว่าน่าจะมีเชื้ออยู่ใต้น้ำก็ได้เวลาสำหรับการตกปลาด้วยเหยื่อปลอมแล้วนะครับ การเลือกเหยื่อปลอมสำหรับตกปลาต้องดูความลึกของน้ำและองค์ประกอบหลายอย่าง วันนี้เมื่อเหล่ามือฉมังเลือกเหยื่อปลอมได้แล้ว ทุกคนลุยต่อทันที วันนี้บอกเลยนะครับ คลื่นลมแรงใช้ได้ นั่งเรือไปก็โยกกันไป พี่เอ็กซ์ธีรัตน์บอกกับเราว่าลมแบบนี้แหละครับ ที่มักจะตกปลาได้ง่าย ถึงตอนนี้หลายคนคงสงสัยแล้วนะครับ ว่าการตกปลาแบบจิ๊กกิ้ง มีเคล็ดลับและเทคนิคอย่างไรบ้าง อย่างแรกที่เห็นและสังเกตได้ก็คือ ลักษณะท่าทางการตกก็ไม่เหมือนที่เห็นทั่วๆไปแล้วนะครับ เห็นแต่ละคนทำแบบนี้แล้วเหมือนจะง่าย เลยขอลองดูซะหน่อย
อ่านั่นแล้วก็
อ่าโอเค
ยกขึ้นแล้วก็หมุนยกแล้วก็
ก็ยก อ่ามันต้องหมุนด้านนี้ป่ะฮะ
อ่าใช่อ่ายกอ่านั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละแล้วก็หมุนไปเรื่อยๆ
คือมันอย่างนี้นะ แล้วก็หมุนโอเค
เวลามันกินมันจะ กระชากเราลงไปเลยใช่
มันจะยากเลย อันนี้คือการที่ทำแบบนี้เนี่ยฮะเพื่อที่จะให้อ่าเหยื่อ
สร้าง action เหยื่อ
สร้าง action เหยื่อให้มันเหมือนกับตอนนี้เนี่ยเหยื่อที่เราใส่ลงไปเป็นอะไรฮะเป็นหมึกป่ะฮะ
เป็น เป็นหมึกเป็นหมึกปลอมมันเหมือน
เป็นหมึกอ๋อ
คือปลาพวกนี้มันก็จะมากินปลาหมึกไง
ครับ
อ่า อ่าอ่า
มา
แล้วการตกปลาแต่ละชนิดเนี่ย
มาเร็วเชียว
อ่าเราก็เอาใหม่เริ่มขั้นตอนใหม่
เอาใหม่ อ๋อโอเค
อ่า
ปล่อยก่อนนะ
อ่าปล่อย ปึ๊บกดอ่านั่นแหละปล่อยลงไป ปลาแต่ละชนิดเนี่ยสร้าง action ไม่เหมือนกันด้วยนะ อ่า
อ๋อความสนุกของการมาตกปลาแบบนี้นอกจากว่าลุ้นแล้วเนี่ยนะครับข้อมือของคุณต้องแข็งแรงมากๆด้วย
การออกกำลัง
เพราะว่า ตกแบบนี้นี่ทั้งวันเลยนะครับ
ทั้งวันทั้งวันทั้งวันจริง
ทั้งวันจริงๆแต่ว่าวันนี้ฟ้าเป็นใจคลื่นลมดีมาก
เขาเรียก
อ่ะต้องได้สักตัวนะฮะ
กล้าหมื่นไม้
เก้าหมื่นไม้น่าจะเกินหมื่นเลย
การตกปลาแบบจิ๊กกิ้งต้องหมุนเร็วๆ ข้อมือต้องดี แถมยังต้องกะจังหวะให้ดี เพื่อให้เหยื่อปลอมมีลักษณะท่าทางเหมือนปลาจริงๆ เวลาอยู่ใต้น้ำ ถ้านึกภาพไม่ออก เราจะพาไปดูภาพใต้น้ำกันครับ ใต้น้ำก็จะเป็นแบบนี้แหละครับ นี่เป็นความพิเศษของเหยื่อจิ๊กหรือเหยื่อตกปลาปลอมที่ผ่านการคิดค้นและใช้ภูมิปัญญาพัฒนาขึ้นมาจนกลายเป็นสินค้าที่สร้างชื่อทั้งในบ้านเราและต่างประเทศครับ ส่วนมือใหม่อย่างผมบอกเลยเก๊ๆกังๆมากเลยนะครับทำไปได้แป๊บเดียวก็รู้สึกเมื่อยมือเมื่อยแขน ถือว่าเป็นการฝึกความอดทนอีกแบบ แต่ที่แน่ๆงานนี้ใช้เวลาลุ้นไม่นานก็ได้ปลากันแล้วครับ
เบียร์ เบียร์ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพ่อบ้าบ้าบ้า เบียร์ครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เบียร์ นี่ปล่อยปล่อยปล่อย
ปลาอะไรนะฮะ
เบียร์ครับ
เปียเปีย
เนื้อมันอร่อยมากเลย
การทดลองของเราในวันนี้ถือว่าประสบผลสำเร็จนะครับ ซึ่งปัจจุบันกระแสการตกปลาแบบนี้ก็ยังได้รับความนิยมอย่างต่อเนื่อง แล้วถ้าใครที่เป็นมือใหม่ แต่อยากมาสัมผัสการท่องเที่ยวแบบนี้ก็มาได้ เพราะที่นี่เขาไม่ห่วงวิชา ยินดีสอนทุกอย่าง เรียกว่าสอนตั้งแต่เบสิกพื้นฐานของการตกปลาเลยนะครับ
จากการทดลองใช้เหยื่อจิ๊กของพี่อ้นแล้วเนี่ยคือดูแล้วใช้ได้ คุณภาพโอเค
ถือว่าได้ผลเลยถือว่าได้ผลเลยอย่างที่เราเห็นกันนะครับได้ปลาหลาย
อ๋อ ครับผม
ๆ ตัวขึ้นมา
อืมครับผม
ก็
มันอยู่ที่การเลือกใช้แล้วก็ประเภทของเหยื่อจิ๊กด้วย
เลือกใช้ ใช่เลือกใช้ขนาดของเหยื่อ
ครับ
ความเหมาะสมความแรงของน้ำเอ่อสีสันของเหยื่อ
อืม
เพราะบางทีเนี่ยสภาพแสงกับบนบกกับแสงในน้ำเนี่ยมันต่างกัน
ครับ อ๋อนี่ฮะ
แล้วก็ความแรงของน้ำที่มันจะทำให้เหยื่อเราลงถึงพื้นได้
อืม
ถ้าน้ำแรงเราก็อย่าลืมว่าต้องใช้เหยื่อหนัก
ครับผมแต่ว่าทีนี้อยากรู้ครับว่าถ้าหากว่าหลายคนสนใจอยากจะมาเที่ยวตกปลาอะไรแบบนี้เนี่ย
ครับ
ติดต่อได้โดยตรงเลยใช่ไหมครับพี่เอกครับ
โดยตรงกับพี่ได้เลย หรือทาง
อืม
Facebook ก็ได้
ครับ
Facebook เป็นซุปเปอร์เซนย่าจิกกิ้ง
อ๋อชื่อเดียวกับชื่อเรือเลย
อ่า ใช่ชื่อชื่อเดียวกันเลยซุปเปอร์เซนย่าจิกกิ้ง
อ๋อ ครับผมช่วงฤดูไหนที่เหมาะกับการออกมานั่งเรือตกปลาแบบนี้ครับพี่
ช่วงนี้เลยครับปลายฝนต้นหนาวไล่ยาวไปจนถึงมีนา
อ่า
ถึงเดือนมีนาได้เลย
ครับ
สี่ห้าเดือนตรงนี้สบายเลย
ไม่มีความรู้เรื่องของการตกปลาก็มีไต
ไตคอยดูแลอยู่
ที่คอยสอนให้
ใช่ไตคอยดูแลอยู่
อ๋อ
นี่เลยครับคือการตามหาที่มาของเหยื่อตกปลาปลอมในครั้งนี้ของเราได้ทั้งประสบการณ์และความรู้หลายอย่างส่วนตอนนี้ขอตัวไปตกปลาต่อก่อนนะครับ นเรศปาทานถ่ายภาพคณาวิทย์แหวนวงภาพมุมสูงแล้วพบกันใหม่กล้าลองกล้าลุย สวัสดีครับ
โอ้นี่แหละครับบอกเลยคุณผู้ชมครับเป็นอีกหนึ่งกิจกรรมที่พลาดไม่ได้เลยนะครับ
ค่ะ ได้ปลาเยอะใช่ไหมคะ
อืม
ได้ปลาเยอะนะแล้วพี่เอ็กซ์บอกว่ามากันได้เลยครับเหยื่อตกปลาปลอมถือว่าใช้งานได้ดี
เออ ค่ะ
เออเรือนี่ฟรีป่ะ
อืม เอาเอ่อมีค่าใช้จ่ายครับ
ต้องมีค่าน้ำมันนิด
เห็น
ตามหาของ
นึงนะ
บอกมาได้เลย
ฟรีอย่างเดียวเลย